สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับผม ประจำวันพฤหัสที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งเช้านี้เปิดที่บวกครับ สองเจ็ดสามหนึ่งหก นะครับ เมื่อวานฮั่งเส็งบ่ายก็เสียดายมากครับ ไอ้ สองศูนย์สองสาม จะไปค้างซะได้ครับ ดีดมาหายต่อมเลยนะครับ ก็เช้านี้ สองเจ็ดสามหนึ่งหก ครับ เด่นสุดที่จับได้ชอบ สอง ครับ วิ่งบนรูดล่าง สอง ครับ เลขที่ผมว่างถ้าท่านชอบจัดครับ ไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ฮั่งเส็งเช้าสองอะไรดี เปิดสิบแต้ม แปดสองสองห้าครับ แปดสองสองห้า เจ็ดสองหนึ่งห้า เจ็ดสองหนึ่งห้า หกสองศูนย์ห้า โอเคครับ และศูนย์เข้าไปครับผม ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์หกสอง ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า ศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า นะครับ สำหรับฮั่งเส็งภาคเช้า สิบเอ็ดโมงไม่เกิน สิบนาทีครับ รู้ผลนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ถ้าถูกใจจัดครับ ไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ แล้วก็ฝากไว้หนึ่งหางครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง หางกันทุนไหมครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ